จิตดวงนี้เป็นจิต หลงดวงที่หนึ่ง มีชื่อว่า อุเบกขาสหคตังวิจิกิจฉาสัมปยุตตัง หมายความว่า จิตดวงนี้มีลักษณะสำคัญคือมีความ คลางแคลงสงสัย ใน เรื่องโลกและชีวิต คลางแคลงสงสัยไปหมดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บางทีก็คลางแคลงสงสัยไป เพราะว่ายังมีไอ้ตัวนี้ มีความ เข้าประกอบ ความแคลงสงสัยเนี่ย มันมีความ เด่น ในจิตดวงนี้ เมื่อมี ความคลางแคลงสงสัย ไอ้อธิโมกข์เจตสิกที่เขาประกอบในจิตนี้ จึงไม่มีมันเป็นปรปักษ์ต่อกัน นะ พอมี บางคน มีความคลางแคลงสงสัย สูงมาก มันก็ทำให้การปักใจลง ในอารมณ์เนี่ย ไม่ปักใจลงสูงมาก ก็ทำให้พูดติดอ่าง บ้างทำอะไร แบบซ้ำๆซากๆตะกุกตะกักอะไรเงี้ยมันไม่มั่นใจใน อารมณ์ที่จะปักใจลงในแต่ละขณะจิตแต่ละดวงที่เกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อมัน ไม่มีอธิโมกข์นี่เข้าประกอบ นะ มันก็ไม่มั่นใจ เมื่อมันไม่มั่นใจ สูงมาก บางคนจึงพูดออกมาติดอ่างนั่นเอง นี่คือ อาศัยปัญญาที่พระพุทธเจ้าสอนนะ มาวินิจฉัย เอา เพราะว่า ท่านไม่ได้บอกไว้ ว่าคนพูดติดอ่าง จะเป็นอย่างนี้ท่านจะสอนรายละเอียดให้มีปัญญารู้นะ จะเห็นว่าจิตดวงนี้จะ ประกอบด้วยวิตกวิจารและก็ วิริยะความเพียรเนี่ย ส่วนปิติความอิ่มเอมใจ ฉันทะความพอใจในอารมณ์ก็ไม่มาประกอบ รวมทั้งอธิโมกข์ความปักใจลง ในอารมณ์ ไม่มี พอมันไม่มีสูงมากมันจึง ให้ติดอ่างถ้ามันมั่นใจมันไม่ติดอ่างมันก็จะพูดโพล่งออกไปเลยแต่ละคำแต่ละคำเป็นเรื่องราวไป แต่พอไม่มั่นใจสูง มันก็เลย นี่ เป็นเหตุให้พูดติดอ่างอันนี้อาศัยปัญญาที่ท่านสอนไว้ในเรื่องจิตหลงนะ จึง เอาเรื่องนี้ มาเฉลย ในเพื่อนถามว่าทำไมมันชอบติดอ่างยังไง อันนี้เอง นะพอเข้าใจแล้ว แต่สาเหตุสำคัญก็คือ เราต้องมารู้จักรายละเอียดไอ้ตัว วิจิกิจฉาเนี่ย ความเคลือบแคลงสงสัย ว่า ชาติที่แล้วก่อนเกิดมันเป็นอะไรวะ และอนาคตตายแล้วมันจะไปเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย แล้วปัจจุบันชีวิตมันเป็นยังไงกันแน่วะ เนี่ยแหละ ท่านว่า มันจะมีความ เดี๋ยวไปเรียนรายละเอียดที่ท่านสอนรายละเอียดดีกว่า คือ อย่างกะจิตนี้มีกลุ่ม หัวหน้ากลุ่มคือโมหะ ใช่ไหม ไอ้เจ้าโมหะเนี่ยก็คือ ความ มืดมนนนทการแห่งจิต นะมีลักษณะเป็นอย่างนั้นท่านบอกไว้สี่อย่าง หนึ่งลักษณะมีความมืดมนนนทการ แห่งจิตหรือความไม่รู้สภาวะความเป็นจริง สองหน้าที่ทำให้มีความไม่รู้แจ้งแทงตลอด เพราะปกปิดสภาวะไว้นี่ไอ้ลักษณะของไอ้เจ้าโมหะเนี่ย หรือถ้าแปลสั้นๆภาษาไทยว่าความโง่ความไม่รู้อะไรเงี้ยก็ว่าไปภาษาไทย เดิมท่านจะใช้พยางค์เดียวก็คือโง่นั่นเองความไม่รู้ ถ้าพูดเพราะพอพูดโง่แล้วมันจะโมโห มนุษย์เรา แต่ก็จริงๆก็คือโง่คือความไม่รู้นี่เอง นี่ ก็แล้ว ไอ้ความไม่รู้ความโง่เนี่ยมันยังปกปิดสภาวะความโง่อีก เห็นไหมมัน จึงสลับซับซ้อน ผลก็คือ การไม่ปฏิบัติโดยชอบ เจ้า ตัวโง่นี่ทำให้ เราปฏิบัติโดยมิชอบออกมา เหตุใกล้ได้แก่การคิดไม่ถูกต้องหรืออโยนิโสมนสิการเนี่ย การคิดโดยไม่แยบคาย เรียกว่าอโยนิโสนะ มารู้จักไอ้ลูกน้องมัน ตัวที่หนึ่งชื่อว่าเจ้าอาหิริกะ อหิริกะก็ตรงข้ามกับหิรินะไงหิริโอตตัปปะที่เราเคยได้ยิน มีลักษณะไม่ละอายที่จะเกือกกลัวกับความชั่วนะสองหน้าที่นำให้ทำความชั่ว สามผล ไม่สะดุ้งสะเทือนต่อความชั่ว สี่เหตุใกล้คือความไม่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของตนเองนี่ เจ้าอหิริกะ นี่มันไม่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของตนเอง เหตุใกล้นะ มันจึงมีเจ้าตัวนี้เข้าไป ประกอบ กับโมหะ นะ ลูกน้องอีกตัวชื่ออโนตปะ นะ มีลักษณะไม่สะดุ้งกลัวต่อบาปอกุศลหรือความชั่ว สองหน้าที่ทำให้ ทำชั่ว ผลก็คือไม่กลัวเกรงบาปกรรม สี่ก็เหตุใกล้คือความไม่เกรงกลัวต่อการลงโทษหรือการติเตียนของสังคม นี่ลูกน้องมันแต่ละตัวแสบๆทั้งนั้น นะ ส่วนเจ้าตัวสุดท้ายชื่อว่าอุทธัจจะ มีลักษณะเป็นความไม่สงบของจิตคือความฟุ้งซ่านเนี่ยนะ หน้าที่ ทำให้จิตไม่ตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ผลก็คือเป็นความหวั่นไหว เหตุใกล้ได้แก่ความคิด ไม่แยบคายนั่นเอง นะ เป็น สี่ ดวงนี้ จึงสำคัญมาก นะ และเขาจะกลมเกลียวกัน ไปด้วยกันตลอดกับโมหะ นะเจ้าหัวหน้า ไปทางไหนเจ้าสามตัวนี้ติดตามตลอดนะ แล้วพอมามีเจ้าความเคลือบแคลงสงสัยนี่ก็ สงสัยไปเรื่อยเลย เพราะว่า ไอ้เจ้าจิตดวงเนี้ยเนี่ยครอบงำ ให้ สัตว์โลกทั้งหลาย ท่านว่า ให้ดำรงชีวิตอยู่ในระดับต่ำสุด นะ ต้องรู้กันไว้ นะ ไม่ได้ทำให้แค่ พูด ติดอ่างอย่างเดียวนะส่วนคำว่าติดอ่างพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกนะ เนี่ยเอามาพอเพื่อนมาถามคำถามว่าทำไมมันชอบติดอ่างก็เลยนึกขึ้นได้ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาทำ บอกให้รู้ตอนนี้มารู้เรื่องไอ้เจ้า พวกนี้แล้วก็ต้องรู้เจ้า ความ ลังเลสงสัยเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหม นี่ครับ เพราะว่า เกิดเป็นปุถุชนทั่วไป ท่านว่า หนีไม่พ้น ความเคลือบแคลงสงสัย มันจึงทำให้เรา อยู่ในกองทุกข์กัน นะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วโอ้โห หลายนาที ยาวมากก็ บางที่มันลงคลิปไม่ได้ แบบนั้น ก็เลยต้อง ทำคลิปสั้นๆนะ มารู้ลักษณะของไอ้ความ เครื่องแคลงสงสัยนี่ของปุถุชนทั่วไป ท่านแบ่งออกเป็น กาละ คืออดีต อนาคตและปัจจุบัน เรียกว่า สงสัยยะ16นะ มี ความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับอดีตการ คือ1เราเคยเกิดมาแล้วในอดีตหรือ2เรา เคยเกิดมาแล้วในอดีต หรือ ไม่เคยเกิดเนี่ย หรือไม่เคยเกิดมาแล้วในอดีตเนี่ยมันจะมีความสงสัย3เราเคยเกิดเป็นชาติใด กล่าวคือเป็นบุคคลในภพภูมิใดอะไรต่างๆเนี่ย4เราเกิดเป็นอย่างไร5เราเคยเวียนเกิดเวียนตายสืบต่อเป็นใครบ้าง นี่ความเคลือบแคลงสงสัยในอดีต ส่วน ความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับอนาคต คือ1เราจะไปเกิดอีกหรือ2เราจะไม่ไป เกิดอีกหรือ3เราจะไปเกิดเป็นชาติใด4เราจะได้เกิดเป็นอย่างไร5เราจะเวียนเกิดเวียนตายต่อไปเป็นใครบ้าง ไปสงสัยถึงอนาคตเลย อันนี้มา ความเคลือบแคลงสงสัยในปัจจุบันการก็คือ1เราเป็นตัวเราหรือ2เราไม่ใช่ตัวเราหรือ3เราเป็นอย่างไร4เราเป็นประการใด5เราเป็นสัตว์หรือ6เรามาจากไหนและจะไปไหนอีก ท่านว่าไม่มีปุถุชนคนใด ย่อมไม่ หนี หรือ อวดอ้างตน ได้อย่างจริงใจว่าไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยเรื่องเหล่านี้ อยู่เลย นะ ดังนั้นจะ เลย บอกให้รู้ว่า เมื่อ จะทำให้ไอ้ความเคลือบแคลงสงสัย หายไปก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามานั้น พอปัญญาเข้ามานั้น จนกด จนรู้ธรรมชาติ ความจริง เป็นเช่นไร มันก็ดับความเคลือบแคลงสงสัยหายไป นะ พอความเคลือบแคลงสงสัยหายไป ก็ยังเหลือจิตดวงที่สองเนี่ย ความเคลือบแคลงหายไปแล้ว แต่ยังอยู่ค้างใน ดวงที่สองนี่ยังอยู่ในค้าง ในพระโสดาบันไปจนถึง พระอนาคามี นะ พอ ความเคลือบแคลงสงสัยไม่มี อธิโมกข์ความปักใจลง ในอารมณ์ก็ไม่มีนะ ดังนั้น พระโสดาบันก็คงจะไม่พูดติดอ่าง อันนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกอีก นะ เหมือนอย่างกับพระอรหันต์ท่านจะไม่หาวเนี่ย ชาวพุทธทั่วไปก็คงยังไม่รู้ว่า พระอรหันต์ท่านจะไม่หาว นะพระทั่วไปเผลอๆก็ยังไม่รู้เนี่ยให้ลูกศิษย์ไปแอบดู หลวงพ่อบอกว่า บรรลุแล้วแล้วก็ทำไมท่านยังหาวอยู่นะ เป็นการทดสอบตัวเองได้ถ้ายังหาวอยู่ นะ ส่วนรายละเอียด อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บอก นี่อาศัยปัญญาที่ท่าน สอนรายละเอียดมหากริยาจิตของท่าน นะ เราเข้าใจรายละเอียดมหากริยาจิตของท่าน เราก็รู้แล้วว่า พระอรหันต์ท่านจะไม่หาวแต่ไม่ใช่คนไม่หาวเป็นพระอรหันต์นะมันคนละเรื่องเดียวกัน นะคลิปนี้ก็ เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนเพราะว่ายาวมากก็ ผู้คน จะขี้เกียจฟัง นะ ถ้าอยากมีปัญญาก็ฟังไปเรื่อยๆจะทำต่อกันไปเรื่อยๆถ้ามีคนสนใจ หรือไม่สนใจก็จะทำ สวัสดี